สวัสดีค่ะทุกคน หนาวมากเลยค่ะ ดูสิคะต้องคลุมหมวก ฝนตกค่ะ หิมะก็กำลังจะตกค่ะ เป็นปรอยๆลงมาแล้วค่ะ วันนี้มีหิมะนะคะทุกคน ที่นาริตะค่ะ อ๋อ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน แต่วันนี้ทำไมถึงมาวันฝนตก เพราะว่าเป็นงานหว่านถั่วก็เลยต้องมาค่ะ โอ้ย คุ้มหน้าคุ้มตาค่ะทุกคน <laughs> มางานหว่านถั่วค่ะ งานอ่าที่ญี่ปุ่นเรียกว่าเซซุบุ้งนะคะทุกคน เป็นงานหว่านหว่านถั่วประจำปีเนาะ เดือนกุมภาวันที่สามทุกปีนะคะทุกคน ก็เลย ก็เลยต้องมา ถ้าฝนตกแรงกว่านี้อาจจะไม่ไม่มาค่ะ วันนี้ฝนตกปรอยๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาข่าวว่าหิมะจะตกเนาะ แถวโตเกียวหิมะก็ตกนะคะทุกคน ก็นี่ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ชมค่ะ จะออกหน้าวัดก็ไม่ได้คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนต้องรอคิวยาวเลยหนาวก็หนาวก็เลยมาออกด้านหลัง นี่ออกด้านหลังวัดเราก็จะได้ถ่ายสวนวัดนาริตะด้วยเนาะ อ่า ช่วงหน้าหนาวสีสันต้นไม้ก็จะไม่ค่อยมีสีสันอะไรนะคะทุกคน เพราะว่าตามฤดูกาลเนาะ เออเป็นตามฤดูกาลแต่ถ้าเป็นหน้าซากุระเดี๋ยวก็จะงามนะคะทุกคน ตอนนี้ดอกกำลังจะจับดอกอ่าอุเมะกับซากุระนะคะทุกคน เมื่อกี้เป็นเดินมาดอกเล็กๆเยอะมากเลยค่ะ กำลังจะจับดอกเนาะ โอ้ยเดี๋ยวหน้าซากุระจะใส่กิโมโนมาถ่ายค่ะทุกคน เพราะว่าวิวสวยมากเลยหน้าซากุระเนาะ อุ๊ยหนาวเย็นมากเลย เดี๋ยวเดิน เดินไปมุมไหนดีเนาะค่อยไม่หนาวมุมไหนก็จะหนาวเนาะ หนาวทุกมุม <laughs> หนาวทุกมุมเลย เจ้าจะพาไปดูปลาเนาะ โอ้เนี่ยเนี่ยเพนชอบตรง เดี๋ยวจะพาเดินตรงนี้เนาะ ไม่อยากเดินมากเพราะว่าหินเยอะ แล้วฝนตกจะลื่นนะคะ ลื่น ลื่นหินทุกคน เพนชอบตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย ทุกคนเหมือนดอกเห็ดไหม เนี่ย หินเขาเขาทำสวยมากเหมือนดอกเห็ดเลย <laughs> เหมือนเห็ดผึ้งอ่ะ เห็นไหม ขาเห็ดผึ้งใหญ่ๆเหมือนไหมคะ <laughs> โอ้ยจมูกแดงหน้าแดงหมดเลยค่ะทุกคน โอ้ยเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดไม่หนาวมากเนาะก็จะใจเย็นๆชมวิวแล้วก็สูดบรรยากาศบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแต่ว่าอากาศหนาวมากไม่ไหว <laughs> จมูกแดง โอ้ วันนี้เกสรไม่ปลิวนะ เกสรต้นสน เพราะว่าวันนี้มีฝนเนาะ แต่วันแดดแดดอะเกสรปลิวก็คันจมูกนะหน้านี้ทุกคน ไปเดินไปหม่องเก่ากันนะ โอ้ยเนี่ย ต้องค่อยๆเดินหินหิน หินเยอะมาก ถ้าเรามาหน้าฝนต้องระวังนะ เราต้องใช้รองเท้าที่สำหรับเดินเขานะคะ ทุกคน วันนี้เพนก็ไม่ได้ใส่รองเท้าแบบนั้นมาเนาะ ไม่ไม่ได้ว่า ไม่ได้ตั้งใจจะมาเดินตรงนี้ค่ะทุกคน แค่ไปงานหว่านถั่วที่วัดนาริตะเนาะ ก็จะมาถ่ายให้ดู อุ้ยมาแล้ว รถรับมาแล้วไปก่อนนะคะทุกคน เดินกลับแล้วมาแล้วรถ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย